สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานจริงกับเจ้าตัว Tecno Spark 30C ในปี 2025 ที่พีซื้อมากับราคา 2,690 บาทนะครับ หรือว่าเรทราคาไม่เกิน 3,000 นะครับ พี่จะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้ซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะพีก็กดมาการสั่งซื้อจากลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะลงส่วนตัวกับเรทราคา 3,000 ตัวนี้ถือว่ายังคุ้มค่าคุ้มราคาครับ วันนี้พี่จะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานตัวนี้มาตั้งแต่วางจำหน่ายที่ Thai กับงบเรทราคา 3,000 ตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมพี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ในการดีไซน์สับพีนะ body ในปี 2025 ตัวนี้ก็ยังมีความสวยงามในการออกแบบครับ เขียนว่าตัว Tecno Spark ผมด้านฝาหลังบริเวณนี้เวลาเราจับผมมันไม่เกิดรอยในมือครับทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้งานมากเลยครับผมตัวนี้นะครับดีไซน์มีความสวยงามบริเวณด้านข้างก็ถือว่าให้มาถือว่าเกินคุ้มจริง ปุ่ม power ตรงนี้สามารถสแกนมือผมบริเวณที่ปุ่มด้านข้างได้ ถือว่าให้มาสะใจจริงครับลำโพงคู่แบบตัว DTS ผมตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับลำโพง 1 ตัวลำโพง 2 ตัวพอร์ต Type C สามารถ support ในการ fast charge คือ 18 วัตต์กับแบต 5,000 บอกเลยว่าแบตตรงนี้ให้มาเพียงพอมากครับ พี่ชอบโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าสีสันของตัวกล้องของผมตัวนี้ การออกแบบหรือว่าการดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ เป็นแบบวงแหวนครับผมตัวนี้นะครับ นี่โคตรสวยอ่ะ คือ body มันสวยงามมาก กล้องหลัง 50 ล้านนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือไฟแฟลชครับผมตัวนี้ ซึ่งไฟแฟลชบอกเลยว่าให้มาสว่างดีจริงครับผมตัวนี้เนี่ยผม อันนี้คือด้านข้างผมตัวนี้สามารถเพิ่ม micro SD card ด้วยโดยที่ผมให้มาสับพีนะ ความจุก็ถือว่าเพียงพอมาก แรม6 กิกนะผมตัวนี้กับตัวความจุคือ 118 กิกสับพีถือว่าเพียงพอมากๆครับผมตัวนี้ พร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้ว refresh คือ 120 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ 110 Hz ได้ ถือว่าให้มาถือว่าเพียงพอสำหรับพีผมตัวนี้ในการใช้งานนะครับ พี่ผมให้ดูก่อนว่า เฮ้ย ตัวนี้โทรศัพท์ของฉัน หรือว่าสเปคมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้อย่างผมสเปคก็คือตัว CPU ให้มา MediaTek Helio G81 นะผม Octa Core ซึ่งก็เพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่า แอปทั่วไปก็ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริงครับแรม6กิกบวกเพิ่ม6กิกกับแรมพัทตัวนี้สามารถเพิ่มแรมพัทอีกเท่าตัวนะครับผมแล้วก็กล้องหลังผมตัวนี้เป็น50ล้านเป็น Dual Camera กล้องหน้า8ล้านแบตให้มา 5,000 หน้าจอความชัด HD Plus นะผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอกับตัว Android 14 ซึ่งบอกเลยว่าในปี 2004 ตัวนี้ถือว่าให้มาดีมาก Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 สามารถ Support ได้นะครับ หน้าจอสับพีก็ถือว่าตัวนี้สู้แสงถือว่าโอเคมากครับ สามารถปรับอัตรา refresh ปรับเป็น 60 90 110 Hz ส่วนตัว P ปรับเป็น 110 Hz มารู้สึกว่าใช้งาน 1 วันก็ถือว่าเพียงพอมากกับแบต 5,000 นะผมตัวนี้นะครับ ซึ่ง P ผมบอกเลยว่ามันปัดไปปัดมาเนี่ยมันมีความ smooth มากครับ มาดูว่าฟังก์ชันพิเศษจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มีตัวการแจ้งเตือนครับ หรือว่าเรียกว่า Dynamic Point ครับ เช่น P ทำการชาร์จแบตหรือว่าทำการโทรผมมันจะเด้งขึ้นมาบริเวณตรงนี้ผม ซึ่งถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมตัวนี้นะครับผมอย่างเช่น P ชาร์จแบตครับ มันก็ทำการแจ้งเตือนผมขึ้นมาบริเวณตรงนี้ ซึ่งถือว่าทำการบ้านมาดีมาก แจ้งเตือน Fast Charge ด้วยผมถือว่าสุดจริงครับ หรือว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้า ตัวนี้ก็สามารถทำการแจ้งเตือนได้เช่นกันครับ ก็ถือว่าให้มาดีมาก สามารถใช้งานตัวนี่ครับ Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมครับ แล้วก็มีการประสานหน่วยความจำมีหมวดเกม มี Smart Hub แล้วก็มีการใช้ตัว Clone App หรือว่าแอปแฝดเฉพาะแอปพลิเคชันที่รองรับได้นะผม ก็ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง เรื่องเสียงผมตัวนี้สามารถปรับ Equalizer นี่ครับ ได้ตามแบบที่เราต้องการหรือว่าปรับแต่งเองก็ได้ผมตัวนี้ ซึ่งให้มาก็ถือว่าเพียงพอมากครับ พี่รู้สึกว่าตัวนี้สามารถ support กับแอปธนาคารต่างๆ ถือว่าทุกแอปใน Thai สามารถ support เพราะว่าเป็น ROM global เป็น ROM ศูนย์ Thai นะครับ ROV เนาะปรับประมาณต่ำๆ 60 เฟรมก็ถือว่าเพียงพอ เกม Free Fire ปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าเพียงพอผมเกมเนี่ยต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอนะเดี๋ยวผม ซึ่งตัวนี้จะให้ดูว่าเฮ้ยกล้องมันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งกล้องให้มาจัดเต็มจริง กล้องหลัง 50 ล้านครับ ให้ดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรผมสำหรับตัวกล้องนี้ อันนี้คือ AI Camera นะผม ถ้าถ่ายที่ 50 ล้านผมนี่ให้ดูปึ๊บนี่ครับ คือมันจะมีแบบภาพยนตร์นะผมตัวนี้เนี่ยภาพยนตร์วิดีโอผมวิดีโอก็คือ 2K 30 เฟรมสามารถถ่ายได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ AI แล้วก็รูปบุคคลแล้วก็นะครับประสิทธิภาพในมืดเพิ่มเติมครับ ตัวนี้มีออกเลยว่ามีฟังก์ชันในการถ่ายรูปสำหรับพีนะก็ถือว่าเพียงพอครับ มาดูว่ารูปภาพที่พีไปถ่ายมาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมพีชอบฟังก์ชันในการใช้ตัว Multi Window มาก รู้สึกว่าในการ Pop up ให้เรามาถือว่าสุดเจ๋งจริงครับนะครับอันนี้รูปภาพ ซึ่งพีทำการไปถ่ายรูปมาครับ บอกเลยว่า skin tone ในการถ่ายรูปตัวนี้ถือว่าเพียงพอ แล้วก็สีสันรูปภาพ ถือว่าเก็บแสงเก็บเงา ถือว่าดีมาก อันนี้ขอชื่นชมมากครับผมนี่ครับ พี่ผมนำไปถ่ายรูปกล้องหน้า 8 ล้าน ก็ถือว่ามีคุณภาพพอสมควรผมสามารถถ่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ บอกเลยว่ามันสุดจริงครับนี่ครับ ถ่ายรูปไปเที่ยวก็ถือว่าโอเคมากครับสัพพีนะในการถ่ายรูปตัวนี้ถือว่าเพียงพอมาก กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้าให้มา 8 ล้าน ถือว่าโอเคมากครับแล้วผมตัวนี้มีตัวฟังก์ชันที่เป็นไฟฉายหรือว่าไฟแฟลชตัวนี้สามารถเปิดไฟแฟลชทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าพร้อมกันด้วย ถือว่าตัวเทคโนทำการบ้านมาได้อย่างสุดเจ๋งจริงครับตัวนี้นะครับ มาดูว่าลำโพง 2 ตัวจะเป็นไงบ้างในปีนี้ครับพี่นะ กับงบ 2,690 บาทที่พี่ซื้อมาลำโพงบอกเลยว่าสุดจริงครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna.
บอกเลยว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานตัวนี้ครับสัพพีนะถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับผม เรื่องเสียงเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงแล้วก็ผมตัวนี้สามารถใช้ฟังก์ชันในการนี่ครับแบ่งหน้าจอบริเวณด้านล่างด้านบนหรือว่าบนล่างหรือว่าซ้ายขวาตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับยืนยันเลยว่าคุ้มมากกับฟังก์ชันตัวนี้ แล้วก็ support ในการใช้งานแบ่งหน้าจอสัพพีถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ครับก็ผมสามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอนี่ครับซึ่งเราผมสามารถตั้งค่าเป็นแนวตั้งแนวนอนของการใช้งานได้นะครับ ซึ่งพีทำการหมุนของผมตัวนี้มันก็สามารถ support กับแอปพลิเคชันที่รองรับได้ ผมตัวนี้ก็มี IR หรือว่า Remote Control สามารถควบคุมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายชนิดครับผมเกือบ15 ประเภทเลย ถือว่าให้มาดีมากเพราะผมตัวนี้มี IR ด้วยหรือว่า Remote Control บริเวณด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงสับพีนะ ถือว่าตัวนี้จบครบหน้าจอทัชดีมาก 110 Hz ครบจริงครับ คุ้มค่าจริง พี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของมือถือที่พี่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้ให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ